สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ ตอนนี้ป้าแร็กนะคะ ทุกคนจะพามาเยี่ยมสวนผักค่ะของพี่คนไทยค่ะ ที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ดูสวนเขาซะก่อนทุกคน งามมากเลยอะ ตรงนี้ผักบุ้งนะคะ แค่หย่อมเดียวทุกคน ดูนี่สองแปลงนี้ผักบุ้ง ดูสองแปลงนี้ นี่เปิดผ้าแล้วเดี๋ยวพาไปดู ดูความอุดมสมบูรณ์ของผักบุ้งซะก่อน ดูใบก่อน ดูใบผักบุ้ง ดูใบผักบุ้งซะก่อนทุกคน สุดยอดเลยอะ่ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยอะ่ะ นี่ฝ่ามือป้าทุกคน คือใบผักบุ้งใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะ ใบผักบุ้งทุกคนใหญ่กว่าฝ่ามือป้าอีก คืออุดมสมบูรณ์มากเลยอะ อันนี้อีกพันหนึ่ง
ทายเอาคักแท้
อันนี้ก็มะระขี้นก นี่มะระขี้นกมะระขี้นก
ตายเบิดตัวอันกล้ากล้าเอา
จะสวย นี่เมื่อกี้พี่เขาเก็บไปเยอะแล้วนะคะ หลายลูกแล้ว นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ ลูกประมาณนี้ที่เก็บไปเยอะๆเมื่อกี้ทุกคน มะระขี้นก สวยมาก นี่ ลูกเล็กๆ เยอะเลย
บ่เฒ่าบ่แก่
นี่เนอะ
มาแล้วตัด
แล้วก็ถั่วฝักยาวตรงนี้ทุกคนถั่วฝักยาวแต่ว่าปีนี้อากาศ
เพื่อนฟุ้งนี่แหละ บ่ขายยายเทื่อ แต่เอาไปกินซะหมอ
ไม่ค่อยดีดูสิ ถั่วฝักยาว ก็เลยยังไม่โตน่าเสียดายนะคะ
เออ
แล้วดูสลัดสีแดงเขาซะก่อน แล้วนี่ก็แตงกวา แค่สวนเดียวนั้นจ้ะเนี่ย สวนเดียวเอง ตรงนี้ก็ใบแมงลักจ้ะใบแมงลัก แล้วก็ถัดไปก็โหระพา นี่พริกนี่เต็มเลย น่ารักน่ารัก ดูซิมีกี่ต้น หนึ่งสอง สาม สี่ห้าในฝั่งนู้นไป สวนของคนอิตาลีทุกคน เยอะมากเลย แต่ละสวนเขาทำได้สวยมากเลย ตรงนี้ก็แตงกวา นี่เป็นลูก นี่บัวหิมะสามต้น สามพุ่ม สวยมาก อันนี้เดินมาสวนเพื่อนบ้านทุกคน ไม่รู้สวนของคนชาติไหน นู่นในบ้านมีพริกด้วย นู่นมีแต่พริก แล้วสวนสวยสุดยอดเลยอะแล้วดูเขาปลูกมะเขือเทศตรงนี้สิมะเขือเทศลูกหนึ่ง ใหญ่กว่ากำปั้นอีก มะเขือเทศยักษ์ แล้วดูเขาปลูกไว้ ลูกนี้ก็ใหญ่กว่ากำปั้น ดูใหญ่กว่ากำปั้นป้าอีก โอ้อุดมสมบูรณ์ แต่ละลูกทุกคน มะเขือเทศยักษ์มะเขือเทศยักษ์ดู ดูลูกนี้ โอ้ แต่ละลูกดูลูกนี้ โอ้โหมะเขือเทศ แล้วดูเป็นแบบนี้ เขาปลูกไว้รอบบ้านอย่างเงี้ย คือแต่ละสวนนี่ไอเดียดีมากเลยอ่ะ อันนี้มาสวนอิตาลี มีองุ่น ดูองุ่นซะก่อน ดูองุ่น ความดก มีบางลูกเป็นสีม่วงแล้วสุกแล้ว อันนี้มะเดื่อฝรั่ง ดูกำลังเป็นลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเลยนะคะเนี่ย อืม ดูสวยงามมากเลย สวยงามสุดๆค่ะ ดูถั่วฝักยาวสวนคนศรีลังกาทุกคน ถั่วฝักยาวสวยมากเลยอะ เออ เขาก็ปลูกสวยนะเนี่ย ดูถั่วฝักยาว แล้วทำได้อย่างดีเลยนะ กำลังขึ้นเต็มเลยทุกคน ดูถั่วฝักยาวสวนเขา ยาวดีด้วยนะ แล้วดูเขาทำ โอ้โห เดี๋ยวจะพาดู ทำได้สวยนะคนศรีลังกา นี่ผักชีไทย แล้วที่สวนศรีลังกานี่มีผักโขมสวยมากเลยทุกคน คนศรีลังกานี่เขาจะปลูกผักโขม ได้สวยมากเลย แล้วก็จะมี ทุกคนเลยนะ ทุกสวนเลยนะ ที่เป็นคนศรีลังกาเนี่ยปลูกสวยมากเลย เอาละค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมทุกคน ดูผักขมงามๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ